จิโร่ จิโร่ จิ ความฝัน เราร้องไห้เหรอ นี่เราคิดอะไรอยู่ล่ะ คนที่คิดจะทำลายจิโร่อย่างเราเนี่ยนะ เราคิดอะไรอยู่กันแน่นะ
ตอนกระจกกับความปวดร้าว
โยชิโอะกลับบ้าน
ไม่เอาอ่ะ
อย่าดื้อสิมากับแม่ นี่แล้วพวกหนูนะคุณแม่มารับกันแล้วนะ bye bye
บ๊ายบาย
แม่บอกแล้วใช่ไหมไม่ให้ไปอยู่กับคนแปลกหน้า
ยังไม่กลับบ้านอีกเหรอ คนที่บ้านไม่เป็นห่วงแย่เหรอ
พี่เล่นอีกเล่นต่อสิคะ
แมวของหนูเหรอ
โดนเขาทิ้งมานะคะ น่าสงสารหนูเลยต้องคอยปกป้องมันนะ
ปกป้องมันงั้นเหรอ
ใช่ปกป้องอย่างดีเลยหนูชอบแมวมากค่ะ แล้วพี่มีใครบ้างหรือเปล่าคะ
คนที่อยากปกป้องเหรอ อย่างนั้นใช่ไหม
ในที่สุดคุณก็เป็นเครื่องจักรที่บ้าคลั่งจริงๆ
ไม่มีหรอก คนแบบนั้น
จิโร่น่ะ มาไกลถึงขนาดนี้เลยเหรอ
อย่าเพิ่งมีความหวังมากนักจะดีกว่านะครับดีไม่ดีอาจจะไม่ใช่จิโร่คุงก็ได้นะครับผมว่า
อาจารย์เนี่ยทำไมมาหาว่าข้อมูลของหนูผิดพลาดกันแบบนี้ล่ะคะ
เปล่าว่านะแหมคือแบบว่า
อุ๊ยนี่อาจารย์ไฟเขียวแล้วเลยค่ะ
ว่าตายแล้วครับผม
อ๋อเคยเห็นละนั่งเล่นกีตาร์อยู่ทางโน้นน่ะ
กีตาร์เหรอจ๊ะ
อืมเล่นเพลงเศร้าน่าดูเลย
เพลงเศร้าเหรอ
อืม เศร้าเหรอ
แหมอาจารย์เนี่ยไปถามชาวบ้านถึงไหนกันเนี่ย เกือบจะเจอตัวอยู่แล้วด้วยแบบนี้ก็ไปไหนไม่ได้อะสิ
อ๋อ ไม่เป็นไรนะจ๊ะ
อุ๊ยตายแล้วคุณมิสโกะไม่เอานะอดทนหน่อยสิ นี่อย่าร้องไห้นะอย่าร้องไห้ โอ้ขอโทษด้วยนะคะ คุณมิสโกะเนี่ยเอาใจเด็กมากเกินไปนะคะ จริงๆก็อดทนได้หรอกพอเห็นคนมาปลอบก็เลยยิ่งร้องไห้ใหญ่เลย กลับมาสรุปคุงก็คงตามใจสินะคะ
อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ค่ะ
เอ๊ะ
ฉันน่ะ คงได้แต่ตามใจมาสรุเท่านั้นเองละค่ะ ไม่ว่ายังไงก็ต้องอ่อนโยนแล้วก็ให้ความรักกับเขา เพราะว่าพอเขาเกิดมาไม่นานคุณแม่ก็เสียไป คุณพ่อก็เอาแต่หมกมุ่นอยู่กับหุ่นยนต์ ฉันไม่อยากให้น้องนะต้องเจอกับความโดดเดี่ยวเหมือนอย่างฉัน มันเหงาอย่างบอกไม่ถูก จนตัวเองเกลียดเฉพาะแต่หุ่นยนต์มาตลอดเพราะเรื่องน่าเศร้าที่ฝังใจอยู่
ตอนนี้ก็ยังเกลียดหุ่นยนต์อยู่เลยค่ะ แล้วอย่างนี้เกลียดจิโร่คงด้วยหรือเปล่าล่ะคะ
เรื่องนี้ ฉันขอลองไปหาดูแถวๆนี้นะคะ รู้สึกว่าจิโร่น่ะคงจะยังไม่ได้ไปไกลจากที่นี่นักหรอกนะคะ
เป็นอย่างที่หนูพูดเลยนะ
จิโกะเนี่ยคงต้องชอบกีตาร์ของพี่แน่ๆเลยถึงได้ยอมนอนนิ่งๆแบบนี้นะคะ
เสียงกีตาร์นี่
พี่คะถ้าพี่ไม่มีคนอยากจะปกป้องแล้วก็ มาช่วยหนูปกป้องจิโกะด้วยก็ได้นะคะ อ๋อจิโกะ
วิสโกะ
ฉันได้ยินเสียงกีตาร์น่ะ
จิโกะ
จิโร่ ฉันไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงคุณถึงจะเชื่อใจฉัน แต่ว่าความรู้สึกที่อยากจะช่วยแก้ไขคุณน่ะไม่ใช่เรื่องโกหกหรอกนะ เดี๋ยวสิ อย่าเพิ่งไป ได้โปรดเถอะ ตอนนั้นน่ะ การกระทำของคุณในตอนนั้นน่ะ จะต้องมีสาเหตุอะไรบางอย่างแน่ๆ แต่ตอนนั้น ฉันยังไม่ทันได้คิดมัวแต่กลัวอยู่ ฉันก็เลย
สาเหตุเหรอ
จิโร่ นึกอะไรออกบ้างไหม อ๋อ จิโร่
เสียงขลุ่ยเสียงขลุ่ยเนี่ยอ๋อ
คลุยเหรอ ฉันไม่เห็นจะ อ๋อ จิโร่ มันไม่ใช่ ไม่ใช่ตัวคุณจริงๆ
เฮ้ย นายคือ ไม่น่าเชื่อ
ดูเหมือนแกจะรู้แล้วว่าฉันเป็นใคร ขอบใจที่ช่วยให้ย่นระยะเวลาอธิบายลง ฉันเองก็กำลังตามหาแกอยู่พอดี แกเดาถูกแล้ว ฉันเป็นแบบเดียวกับแก เอาละรีบๆจัดการให้เสร็จๆไปสักที
จัดการเหรอ มันต้องสู้กันอย่างนั้นเหรอ
เพราะมีคำสั่งมาอย่างนั้นอย่างไง
เดี๋ยวก่อนสิ ไม่เห็นจะมีเหตุผลที่จะต้องสู้กับนายเลยนี่
เหตุผลเหรอ ฉันทำตามคำสั่งของท่านกิลเท่านั้น
ฉันไม่อยากสู้แล้วก็ นายกับฉันก็เป็นพี่น้องกันด้วยอ่ะ
พี่น้องเหรอ ถ้าหากบอกว่าพี่น้องแล้วก็ แกทำลายพี่น้องไปกี่ตัวแล้วล่ะฮะ
เรื่องนั้น
อย่ากลัว อย่าลังเล ไม่ใช่ฝีมือจิโร่ ต้องใช่แน่ๆใครสักคน ใครสักคนที่กำลังมีเป้าหมายอยู่ที่จิโร่ จิโร่น่ะต้องไม่ทำอะไรแบบนี้แน่
อ๋อ เสียงขลุ่ยอีกแล้ว
ท่านกิลกำชับมาว่าให้รีบกำจัดแกซะ เป็นอะไร เจ็บปวดแล้วเหรอ งั้นเอานี่ไปกินซะ ยังไม่ยอมตายง่ายๆอีกงั้นเหรอ
หยุดนะ
เออ
อย่าเข้ามาใกล้จิโร่นะ
คุณมิสโกะ
<laughs> ใจกล้าซะจริง ท่าทางเด็ดเดี่ยวมากกว่าแกซะอีก แต่ว่า ถ้าเป็นรูปร่างแบบนี้ล่ะ จะเป็นยังไง ถ้ายังไม่หลีกไปแล้วก็จะจัดการเธอก่อนแล้วนะ
ตามมาสิ
เออ
สวิตช์ออน
คิดหนีเหรอ
จิโร่
ต่อสู้กัน Kikaider
โอ้
โอ้โหหายมาอยู่นี่เองอะ
จิโร่เนี่ยอยู่บนดาดฟ้า
หา
โอ้
จิโร่
โอ้ไม่ได้นะครับคุณมิสโกะต่อให้พวกเราเข้าไปก็ทำอะไรไม่ได้หรอกครับ
แต่ว่า
ตอนนี้นะได้แต่ภาวนาให้จิโร่คุงปลอดภัยเท่านั้น ไง มิศาจ
แกน่ะปีศาจ
ปีศาจ
จิโกะ ไม่ใช่เวลามาเล่นซ่อนหานะจิโกะ จิโกะ
อย่าหนีนะ Kikaider
ฉันน่ะ ไม่อยากต่อสู้กับแก
จิโกะ จิโกะ
ตายแล้วเด็กคนนั้น
มีใครเข้ามาเหรอ
ครับเหมือนเป็นเด็กคนหนึ่ง
เด็กเหรอ น่าสนุก
อ๋อ อีกแล้ว
คำสั่งท่านกิวก่อนอื่นต้องไปกำจัดคนที่จะเข้ามารบกวนซะก่อน
ว่าไงนะ
เรื่องที่จะสู้กับแกเอาไว้ทีหลังก่อนนะ
เดี๋ยวก่อน ไม่ว่ายังไง พวกเราก็ต้องสู้กันใช่ไหม
ถูกต้องตามนั้น
คุณมิซึโกะไปรอในรถดีกว่าไหมคะ
ไม่แล้วค่ะ
คุณมิซึโกะครับทำไมจิโร่คุงถึงโดนตามล่าล่ะครับ ให้ตายสิใครกันน่ะมีจุดประสงค์อะไร
เรื่องนี้ฉันเองก็ บางที คิดว่าคงเกี่ยวพันกับเจมินี่ก็ได้นะคะ
เจมินี่ที่ว่าเป็นวงจรเตือนสตินะเหรอ หัวใจของจิโร่คุงเนี่ยนะ
ใครสักคนคงไม่ชอบใจที่จะให้มันมีอยู่จิโร่ก็เลยถูกล่า
ถึงจะพูดอย่างนั้นก็เถอะ แต่จิโร่คุงน่ะดูเหมือนกำลังจะหนีคุณมิซึโกะด้วยเลยนี่ครับ
เรื่องนั้นน่ะ ที่ฉันตามหาเขาแบบนี้ก็เพราะว่า ฉันตั้งใจจะทำลายเขานะคะ
ทำลายเหรอ ทำไมล่ะครับ ตอนนี้ก็คิดอย่างนี้อยู่ล่ะครับ
เก็บน้ำลายตรวจไว้ในตัวได้แบบนี้แสดงว่าโครงสร้างร่างกายจะต้องมีเกราะป้องกันสิ ถ้าทำลายเกราะป้องกันนั้นได้ ตัวมันก็จะถูกทำลายจากข้างใน แต่ว่าจะสู้ยังไงดีล่ะ
จิโกะจิโกะ
ตอนนี้จะกำจัดมันซะละ เฮ้ย
กำจัดมันซะออเรนจ์แอน
เกราะป้องกันตัวเองล่ะ
จะได้ถูกทำลายไปพร้อมๆกันยังไง ขอบคุณซะสิ
มาทำอะไรโง่ๆแบบนี้
ทำไมล่ะเพราะท่านกิวเลือกวิธีนี้จะได้กำจัดแกได้แน่ๆยังไง ฉันแค่ทำตามคำสั่งเท่านั้น
เอ้ย
ร่างกายของแกน่ะ ทนทานได้สักแค่ไหน
อย่า
เสียงนั่น
คุณมิซึโกะ
ทำไม
ร่างกายฉัน น่าเกลียดไปซะแล้ว แบบนี้แล้วก็บอกว่าเป็นพี่น้องกับแก ไม่ยอมรับก็ไม่ได้สินะ
ทำไมถึงต้องทำลายตัวเองตามคำสั่งนั้นด้วยเล่า
เพราะว่าสำหรับพวกเราการทำตามคำสั่งเป็นเรื่องถูกต้องตราบใดที่ แกไม่ทำตามคำสั่ง พวกเราก็จะต้องเกลียดกัน ตลอดไป
ไม่หรอก ที่ฉันเกลียดก็คือคำสั่งนั้นต่างหากล่ะ คำสั่งของ Professor กิลนะ มาฉันนี่สิมา ทำไมล่ะ ฉันเองนะ มาหาฉันสิ มาสิ กลับไปหาเด็กคนนั้นไง
อย่ามานะ ไม่เอา หนูกลัว
แมวหนูอะอยู่ทางนั้นน่ะ ทำไมอ่ะ ฉันจะช่วยปกป้องอ่ะ
อย่าเข้ามา
อันตราย
งานทันพอดี จิโร่คุง
ปีศาจไม่เอา ปีศาจ
ปีศาจ ปีศาจ
จิโร่ จิโร่ กลับบ้านกันเถอะ ขอร้องล่ะ
คุณมิซึโกะ ผม
จิโร่
ได้โปรด อย่ามองผม
จิโร่น่ะหนีฉันจริงๆด้วยสิคะ ธรรมดาเลยนะคะ เพราะว่าฉันน่ะทำให้เขาเจ็บปวดทำให้เสียใจ ช่วยไม่ได้นี่ ที่เขาจะเกลียดฉันน่ะ
ไม่ใช่อย่างนั้นมั้งครับ
เอ๊ะ
คือผมน่ะเห็นว่าเมื่อกี้เนี่ยจิโร่คุงหนีคุณมิซึโกะด้วยสาเหตุอื่นนะครับผมว่า
สาเหตุอื่นเหรอคะ
ก็เหมือนกับอายร่างกายของตัวเอง ไม่อยากให้คุณมิซึโกะเห็นร่างกายแบบนั้นไม่ใช่แล้วครับ
ไม่น่าเชื่อเลย จิโร่น่ะมีความรู้สึกขนาดนั้นเลย
จะปฏิเสธเหรอครับ งั้นที่ว่าเขาเจ็บปวดโศกเศร้าแล้วก็เกลียดเนี่ยคุณมิซึโกะพูดเองนะครับ คนที่รู้สึกว่าจิโร่คุงเป็นเหมือนกับคนมากที่สุดนะจริงๆแล้วก็คุณเองไม่ใช่แล้วครับ
อ๋อ เหมือนคนงั้นเหรอ?